ต้าเจียห่าว 我叫เอมมี่ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ ตรุษจีนปีนี้นะคะ เอมมี่มีโปรลับในตำนานมาแจกลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ในส่วนของส่วนลด ห้าหมื่น บาท ยังให้กับลูกค้าทุกท่านอยู่นะคะ ยังไม่พอค่ะ มีโปรโมชั่นมากมายเลยนะคะ อย่างเช่นตอนนี้นะคะ มีโปรโมชั่นของแถมให้ลูกค้านะคะ นี่เลยค่ะ โลโก้น้ำพุนะคะ ยังไม่พอนะคะ ตามเอมมี่มาค่ะ ยังมีในส่วนของชุดแต่งรอบคันนะคะ นี่คือสเกิร์ตด้านหน้านะคะ แล้วก็สเกิร์ตด้านข้างนะคะ ด้านข้างของเราก็จะมีในส่วนของกันสาดนี่เลยค่ะ แถมให้ลูกค้านะคะ เป็นพิเศษเลยค่ะ ยังมีพิเศษมากกว่านั้นอีกนะคะ ตามเอมมี่มาเลยค่ะ ด้านหลังของเรานะคะ ก็จะมีที่คาดเอวแบบนี้เลยค่ะ สวยๆแบบนี้ให้ลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ เอมมี่มีโปรโมชั่นพิเศษอีกค่ะ พิเศษและก็พิเศษอีกนะคะ โปรลับในตำนานของเรานะคะ เอมมี่ยังแถมในส่วนของโช้คด้านหลังนะคะ ตัวนี้เป็น เค วาย บี นะคะ แถมให้ลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ
Okay.
อย่าลืมนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังใช่ไหมคะ สัมภาระท้ายของเรา ยังมีถาดท้ายแบบนี้ให้ลูกค้าด้วยนะคะ ลูกค้าทุกท่านนะคะ หากสนใจโปรโมชั่นนี้นะคะ อย่าลืมทักหาเอมมี่นะคะ ที่เนต้าศรีนครินทร์นะคะ หรือว่าตามเบอร์ด้านล่างนี้นะคะ แอบกระซิบค่ะ โปรลับในตำนานต้องมาคุยกันหลังไมค์นะคะ โทรหาเอมมี่ได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน 再见ค่ะ
不要来，侮辱我的美，我不是你的 style，为何天天缠着我？不要来，侮辱我的美，要是你喜欢我就快点大声说出来。不要来，侮辱我的美，我不是你的 style，为何天天缠着我？不要来，侮辱我的美，要是你喜欢我就快点大声说出来。